สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนทำทอดมันกุ้งค่ะ สูตรแบบร้านภัตตาคารร้านอาหารทำกันเลยนะคะ ทำออกมาแล้วนะคะ สูตรนี้มาม่ารับรองเลยนะคะ กุ้งเนื้อนุ่มเด้งแล้วก็เหนียวมากๆเลยค่ะ ด้านนอกก็จะกรอบนะคะ ได้แบบนี้แล้วก็วิธีการทำส่วนผสมเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้มาม่าจะใช้กุ้งอยู่ที่ 500 กรัมค่ะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยผ่าขี้ที่หลังกุ้งออกแล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำมาสับกันค่ะ ก่อนจะนำมาสับมาม่าก็จะนำกระดาษทิชชู่นะคะ เช็ดลงไปนะคะ ซับน้ำให้ออกจากตัวกุ้งให้ได้มากที่สุดนะคะ เวลาเราสับแล้วเนี่ยเขาจะได้ไม่แฉะไม่กระเด็นเลอะเทอะนะคะ แล้วเวลาเรานำไปผสมเนี่ยเขาก็จะได้เหนียวแล้วก็แห้งได้ไวค่ะ เราจะสับจนละเอียดเลยนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปผสมกันเลยค่ะ นำใส่ลงภาชนะเลยนะคะ จากนั้นดราม่านะคะจะดับกลิ่นคาวเล็กน้อยแล้วก็เพิ่มความหอมนะคะ ด้วยพริกไทยค่ะ ใส่ลงไปเอาตามที่ชอบได้เลยนะคะ จากนั้นมาม่าจะใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ประมาณเศษ1/4ช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะมาก กุ้งเนี่ยเขามีรสชาติหวานธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ จากนั้นมาม่าจะใส่ปลายช้อนนะคะ ประมาณเศษ1/4ช้อนชาด้วยผงปรุงรสค่ะ จากนั้นมาม่าก็จะเติมแป้งทอดกรอบลงไปค่ะ ใช้อยู่ที่ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะค่ะ ใช้ช้อนทานข้าวนะคะ ตักเอากับปริมาณดูได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะนวดแล้วก็คลุกผสมให้เข้ากันค่ะ มาม่าก็จะนวดนวดตบตบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เพื่อให้กุ้งของเราเนี่ยมีความเหนียวนุ่มนะคะ จะนวดไปจนกว่าส่วนผสมเนี่ยจะเข้ากันดีนะคะ ได้ความข้นแบบนี้นะคะ สังเกตดูถ้าวางบนมือแล้วเอียงแบบนี้ เนื้อกุ้งของเราไม่หล่นลงไปก็แสดงว่าเหนียวใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมเพิ่มนะคะ ก็จะมีช้อนแล้วก็น้ำค่ะ เอาไว้จุ่มช้อนนะคะ แล้วก็เกล็ดขนมปัง เราจะนำช้อนเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ตักกุ้งขึ้นมานะคะ เราจะตักตะล่อมตะล่อมนะคะ พยายามให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ จากนั้นก็มาม่าจะทำแบบง่ายๆเลยนะคะ วางลงไปบนเกล็ดขนมปังแล้วก็คลุกผสมค่ะ บีบๆให้จับตัวกันเป็นก้อนกลมๆนะคะ พอปั้นเป็นลูกกลมๆได้ดีแบบนี้แล้วเราก็จะบีบให้เป็นแผ่นนะคะ ความหนาเอาพอประมาณไม่ต้องแบนมากนะคะ จากนั้นเราก็จะกดรูตรงกลางนิดนึงนะคะ ให้เหมือนโดนัทค่ะ หรือว่าจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดเลยค่ะ ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ แล้วก็บีบให้เป็นแผ่นกลมๆค่ะ มาม่าทำเสร็จเรียบร้อยออกมานะคะ ได้หลายชิ้นเลยนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดแก๊สไฟกลางค่ะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเราก็นำทอดมันกุ้งนะคะ ลงทอดได้เลยค่ะ มาม่าก็จะแบ่งทอดสักประมาณ 2-3 รอบนะคะ พอใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอจนกว่าทอดมันกุ้งของเราเนี่ยจะเริ่มลอยขึ้นมาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆพลิกกลับด้านค่ะ ทอดมันกุ้งสูตรนี้นะคะทำง่ายนะคะ เครื่องปรุงวัตถุดิบนี่ก็น้อยนะคะ แต่ว่ารสชาติเนี่ยอร่อยไม่ธรรมดาเลยนะคะ เวลาไปร้านอาหารนะคะ เราก็ต้องสั่งทุกครั้งเลยค่ะ แล้ว1จานไม่เคยพอนะคะ จะต้องมีจานที่2ตามมาค่ะ ทำทานเองนะคะ ได้จำนวนมากแล้วก็ประหยัดตังค์ในกระเป๋าดีสุดๆเลยค่ะ พอทอดจนเหลืองกรอบได้แบบนี้ก็ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ ก่อนที่จะทอดชิ้นต่อไปก็ให้ตักเกล็ดขนมปังที่ลอยๆอยู่ขึ้นมานะคะ เพราะถ้าหากทอดต่อไปเรื่อยๆเขาอาจจะไหม้นะคะ ทำให้ ทอดมันชิ้นต่อไปของเราเนี่ยมีสีไม่น่าทานนะคะ จากนั้นเรามาดูทอดมันกุ้งของเรานะคะ เนื้อค่อนข้างจะเหนียวเลยค่ะ ออกมานะคะก็จะเหนียวนุ่มนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ ด้านนอกก็จะกรอบๆนะคะ กุ้ง 500 กรัมนะคะ ทำออกมาได้จำนวนมากเลยค่ะ เป็นเมนูหนึ่งนะคะ ที่ทำเองเนี่ยประหยัดแล้วก็ราคาถูกกว่านะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าถูกใจมาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ